ภาพเบลอกราฟิกเบลอขึ้นสกอร์ผิดแต่ไม่ใช่แค่นั้น ไต้หวันหลุดเบื้องหลังใช้สไลด์ PowerPoint แสดงจอในสนาม เลยถูกแซวว่า scoreboard นี้สวนทางกับเทคโนโลยีในประเทศ เพราะไต้หวันคือผู้นำในด้าน AI และชิปคอมพิวเตอร์ของโลก ช่อง Young Shark Channel ได้แสดงคลิปในสนามเกมที่ทีมชาติไทยชนะไต้หวันไป 6 ประตูต่อ 1 ได้บอกว่า scoreboard ในสนามที่ไต้หวันเนี่ยเวลามันชอบค้างอยู่เพราะอะไรไม่รู้ สุดท้ายทีมงานของไต้หวันก็ได้หลุดนะว่า scoreboard เนี่ยทำงานยังไง สรุปคือพอมีการเปลี่ยนแปลง scoreboard เขาจะ freeze แช่แข็งหน้าจอเอาไว้ แล้วก็ไปเปลี่ยนเบื้องหลังครับ มีผู้เล่นเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกรายชื่อผู้เล่นเป็นยังไง freeze แล้วนาฬิกามันก็จะค้างเอาไว้ พอปรับปรุงแก้ไขสไลด์หน้าจอเสร็จปุ๊บก็ unfreeze แล้วก็เวลาก็เดินหน้าต่อ แล้วดูนะเห็นเบื้องหลังชัดๆเลยเนี่ยมีรายงานการเปลี่ยนตัวทีมชาติไต้หวันทีมชาติไทย รายงานผู้เข้าชมในสนามทดเวลา 2 นาที scoreboard อะไรเขาแก้ในสไลด์อย่างเดียวเลย ซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดนะ แค่พอโป๊ะแตกออกมาเนี่ยคนก็เอามาแซวกันถึงการทำงานของทีมงานไต้หวัน เพราะยิ่งไต้หวันเนี่ยเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง โดยเฉพาะทางเซมิคอนดักเตอร์หรือว่าชิปคอมพิวเตอร์ มีบริษัทสัญชาติไต้หวันเป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่ที่สุดในโลกด้วย ส่งออกอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์เป็นรายได้หลักของประเทศ มีมหาลัยที่ติดอันดับ top ของเอเชีย มีเมืองที่เป็น Science Park เป็นเหมือนซิลิคอนวัลเลย์แห่งเอเชีย เป็นผู้นำในด้าน AI และชิปคอมพิวเตอร์ แต่อย่างที่เรารู้กันครับ ไต้หวันเนี่ยไม่ได้จริงจังเรื่องฟุตบอลมากนะ อย่างที่เราเห็นกันในสนามเนี่ยก็มีผู้คนเข้ามาชมกระแสก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ดังนั้นทางไต้หวันเองก็คงไม่ได้ทุ่มงบในการถ่ายทอดสด หรือว่าแสดงจอในสนามเท่าไหร่ เลยเป็นเหตุผลที่ภาพก็เบลอทีมกราฟิกก็เบลอขึ้นสกอร์มั่วและยังมีการหลุดเบื้องหลังออกมาอีก แซวกันพอขำๆพอนะ แต่ว่ายังไงก็ตามนี่คือกรณีศึกษาที่ดีเลยนะ ใครทำจอ scoreboard ในโรงเรียนกีฬาสีมหาลัยอะไรแบบเนี้ยใช้ PowerPoint เป็นกรณีศึกษาได้เลย